ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
ช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว
ใกล้จะถึงเดทในฝันแต่วันนี้น่าจะไม่ใช่เดทในฝันของศิลปินของ
ฮะ
The Choice
วันนี้คือเป็นตอนยอดมนุษย์
ตอนยอดมนุษย์เพราะเก็บยอดมนุษย์ก็ไม่หมดยกเว้นคุณลูกตาลเพราะว่าทีมเขาดีหมด
นะ ดีหมดจริงๆนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับอย่างที่บอกเขาเก็บแปลกๆไว้เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าคำถามที่เขาเตรียมไว้ให้สำหรับหนุ่มๆของเขาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขามีคำถามแบบไหนบ้างอ่ะเริ่มก่อนเลยคุณลูกตาล คุณ พอชครับ
อันนี้คุณต้องถือไว้ตลอดเลยใช่ปะ
ครับผม
ของคุณเองไหมคะ
ของผมเองครับมีกลิ่นนิดนึงครับ
ขอใส่ได้ไหมเอาคุยไปเลยคุยไปดิคุยไปดิ happy แล้วแบบนี้พอแล้ว
พอแล้วนะ
พอแล้วในชีวิต
อ้าว โอเคใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้
เออใส่แล้วดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ใส่ไว้เดี๋ยวแล้วเวลาที่เขาแทงหน้ากันเขาทำยังไงนะฮะเวลาเขาจิ้มหน้า
ระวังนะพี่
เดี๋ยวผมถอยเดี๋ยวผมถอยยืนเฉยๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆเอามือลง
เอามือออก เอามือวาง
มือลง
นี่แหละใช่เลย
โทษนะครับ
รักแค่ไหนแทงแค่นั้นครับรักแค่ไหนจิ้มแค่นั้น
ปกติตีกันเนี่ยครับ
โอเค เข้าไปเลย
คิดบ้างไหมว่าเจ็บอ่ะ
มันมีของกันอยู่แล้ว
อ๋อมีของกันอยู่โอเคหุยหอมหอมเนาะหน้าเขาว่า
เดี๋ยว The Choice ก็อยู่นู่น
อ๋อเหรอ
นี่คุณก็ขอแทะโลมไปเรื่อย
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
ก่อนนะ
ไม่ได้กินดมกลิ่นก็ยังด
นะ โอ้
ี
โห
คำถามที่ลูกตาลเตรียมไว้ให้ สมมติว่าคุณกับลูกตาลเป็นแฟนกันลูกตาลถูกจับตัวไป
เฮ้ยเหมือนในหนังเลย
ถูกเรียกค่าไถ่
อุ้ย
โดยที่ลูกตาลเป็นตัวประกันแต่เผอิญในโจรที่จับไปเนี่ย เป็นเกย์
เป็นเกย์
แล้วค่าไถ่ที่เขาต้องการ
คือ
คือพอช ไม่ได้ต้องการเงิน
ต้องการเรา
ต้องการให้พอชจุกครับจุกครับ
จุกจุกเลยครับ
จุกครับจุกครับไป
ไม่รู้จินตนาการเอาเองคุณจะยอมหรือเปล่า หรือไม่ยอมเพราะว่าอะไร
ครับตอบได้เลยป่ะครับ
ตอบได้เลยสิคะ
ตอบได้เลยสิครับ
ครับก็อันนี้ตอบจากความจริงใจนะครับไม่ใช่ว่าเพราะมารายการหรือว่าอะไรด้วยเอาเป็นตัวผมด้วยนะครับถ้าเกิดเรื่องนี้จริงๆเราเป็นผู้ชายครับเราเป็นลูกผู้ชายเราก็ต้อง
ค่ะ เอาเรื่องจริง
เสียสละตัวเราเองอยู่แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรข้างหน้าเราก็ต้องช่วยผู้หญิง ก่อนถูกไหมครับเพราะงั้นผมยอมไปครับ
เฮ้ย
แล้วคุณจะจัดการยังไง
เราก็เอาดาบไปด้วยไง
ยอมให้มันทำคุณหรือว่าคุณจะใช้ศิลปะการป้องกันตัวที่คุณมีอยู่
คือ
ใช่ครับเนี่ยผมมีดาบเนี่ย
ไม่ ก็นั่นแหละสิ่งที่เขาต้องการก็ดาบคุณนี่แหละ
จัดไปเลยครับ
อ๋อไปแทง
เข้าครับ
เชิญประจำที่ คำถามก็ช่างคิดนะ
ยากนะเป็นเราก็ตอบไม่ได้นะสรุป
ต่อไปคุณพอตเตอร์ครับ
เชิญค่ะ
คุณจะยอมไปหรือไม่ไปเพราะอะไร
ยอมครับ
เย้ยทำไมล่ะคะ
เพราะว่า คุณสำคัญที่สุดในชีวิตผม
อ้าวเชิญ
เชิญค่ะคุณดร เขาตอบน่ารักดีนะทั้งคู่เลยนะ
10 วินาทีเก้าอี้จะหมุนกลับไปให้เวลาคิดนะครับลูกตาลครับแล้วพอหันกลับมาคุณก็เดินขึ้นมาพาเดทไปที่เก้าอี้ได้เลย
ค่ะ
เริ่มครับ
เลือกยากเนอะ
มาครับ
ชอบแบบไหนหยิบจับมาเลยใส่ตะกร้ามา
อ้าวเชิญ
ขอบคุณคุณพอตเตอร์
และขอบคุณคุณพอตเตอร์มากครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ ไปละหนึ่งคู่
คุณพอตเตอร์นะคะนายแบบของเราเนี่ยหล่อมาเลยอยู่ทีมใครคะ
ลูกตาลครับ
ลูกตาลเนาะเขาถามว่าอะไร
คำถามว่าถ้าสมมติมีผู้ร้ายจับตัว คุณลูกตาลไปและ เขาต้องแลกด้วยตัวผมผมจะยอมไหม
ทำไมต้องแลกด้วยตัวคุณอะคือผู้ร้าย
เป็นเกย์
ผู้ร้ายเป็นเกย์ มาใส่นี่อีกแล้วแล้วคุณทำยังไงมันค่อนข้างสองแง่สองง่ามมากเลยอะ
ผมก็ตอบว่ายอมครับ
จริงป่ะเขาไปเลือกใครอะ
เลือกผมแพ้รักดาบแล้วดาบผมไม่คมพอ
เดี๋ยว ฟังอะไรถึงลูกตาลหน่อยค่ะ
ผมอาจจะฟันดาบไม่ค่อยเก่งนะครับแต่เรื่องอื่นอะผมเด็ดแน่นอน
อ้าว
ทีมต่อไปเลยดีกว่า
ซูกัส
ทีมโอ้
เราอยากฟังคำถามน้องมากเราอยากรู้น้องเป็นไง อ้าว
มาคุณเล่เชิญมา เบาๆค่ะแฟนคลับทั้งหลายพี่เลไม่ชอบคนส่งเสียงดังค่ะเบาๆค่ะเล
ครับ
คำถามที่ซูกัสฝากมาถามก็คือ
ยัง
รีบอ๋อไปไหน ซูกัสเนี่ยถ้าซูกัสเขาไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่
ครับผม
แล้วคุณเนี่ย คือคุณกับซูกัสเป็นแฟนกันแล้วนะแล้วเขาเป็นนักร้องเป็นศิลปิน
เอาเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ในคำถาม
อ๋อโอเครู้เรื่อง
แล้วซูกัสเนี่ยเขาเป็นศิลปินเขาขึ้นคอนเสิร์ตแต่อยู่ดีๆคุณไปดูด้วยนะคอนเสิร์ตเนี่ยคุณไปดูด้วยนะแฟนเก่าของซูกัสเนี่ยเขาขึ้นไปทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานซูกัสบนเวทีต่อหน้าต่อตาคุณเลย
ครับ
คุณอยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างเห็นทุกอย่าง ทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ดี
ถามว่าทำยังไงคงทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าเขาขึ้นไปแล้วใช่แล้วขอแต่งงานคือ
แต่เราเป็นแฟนปัจจุบันนะ
คิดแค่ว่า เนื้อคู่กันแล้วคงไม่แคล้วกันครับ
เดี๋ยว
ยัง
หมายถึงแฟนเก่าเนื้อคู่กันแล้ว
เราสิ
อ๋อ
เราสิ
และ รักกันคงไม่อาจเปลี่ยนใจ แล้วผมก็มั่นใจว่าเขาก็คงมั่นคงในรักเหมือนที่ผมมั่นคงในรัก กับคุณซูกัสครับ
โอ้
หล่ออ่ะหล่อมากอ่ะหล่อมากหล่อมากหล่อมาก
เชิญ
ต่อไปขอเชิญคุณมิกซ์ค่ะ คุณมิกซ์คะ
ครับผม
เราจะทำยังไงกับเหตุการณ์นั้นคะเชิญได้ค่ะ
ถ้าเป็นผมนะครับผมคิดว่า ใจผมอะคงอยากจะห้ามแหละอยากจะขึ้นไปนี่แทบตายแต่ว่าผมคิดว่าความรัก มันต้องมีการเชื่อใจ การไว้ใจกันแล้วก็ต้องให้เกียรติกันและกันผมรู้สึกว่าการที่เขาอยู่บนคอนเสิร์ตของเขานั่นเป็นเวทีของเขา
ค่ะ
ถ้าการที่มีใครสักคนขึ้นมาทำอะไรแบบนั้นแล้วผมเข้าไปขวางเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นการที่ผมไม่ให้เกียรติเวทีของเขาเลย แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่หวั่นไหวผมก็ดีใจแต่ถ้าเขาหวั่นไหวก็แสดงว่าผมยังให้ความรักเขาไม่มากพอผมก็จะทำให้ดีขึ้นดีขึ้น
แค่นี้นะคะ
ครับผม
ไปเรากลับบ้านกันเถอะ
ใจอยู่ เขาไม่ได้เลือกคุณค่ะคุณชาคิดค่ะ
อ๋อเหรอ
คุณมิกเชิญค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่ะเชิญครับผม
ยากเลยล่ะ
อ่ะ10 วินาทีเริ่มครับ
ใครดี
เชิญครับ
เราจะมาสายไหนเราก็ต้องไปให้สุดลูก
นี่เขาเรียกชี้แนะเหรอ
ไม่ได้ชี้แนะไม่ได้อะไรเลยอ้าว
อ๋อ
พี่มิเขาก็เป็นหล่อสุดๆไอ้นั่นก็โอ้สุดๆเหมือนกัน
อ่า
ขอโทษด้วยนะคะ
อ้าว คุณเล็กครับขอบคุณคุณมิกมากครับ
อีเมเลยอีเมได้เนื้อคู่แล้ว
เธอคือลมหายใจ
โอ้โห เสียงเพราะมากแต่ว่าเขาไม่เลือกคุณไปเลือกใคร
เขาน่าจะแก๊งเดียวกับคุณเนวัดดาวนะครับผม
ซูกัสเป็นอะไรฉันไม่เข้าใจเธอเลยฝากอะไรถึงซูกัสหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากถึงคุณซูกัสนะครับว่าผมก็ไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่าคุณซูกัสชอบของแปลก
อ่ะก่อนที่จะไปถึงน้องเบนและกัจจางผมว่าเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงสุดท้ายครับ